ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด มาในแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูนะครับ ได้แก่ จอร์แดน พิกฟอร์ด จากสโมสรเอเวอร์ตัน เขาได้ครับได้ปฏิเสธลูกยิงเน้นไปถึง ห้า ครั้งด้วยกัน ก่อนที่จะพาทีมเอเวอร์ตันนั้นเก็บแต้มได้นั่นเองครับ ของหลัง สาม คนนะครับ คนแรกของเรานะครับได้แก่จาราดเบดเวตนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นคนที่เอเวอร์ตันนั้นต้องการที่สุดนะครับในการยืนเกมรับนะครับกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับได้แก่มาสราอุยนะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดดเด่นมากๆในเกมบุกนะครับส่วนครึ่งหลังได้ยกไปเล่นฝั่งขวาก็ยังทำได้ดีมีมาตรฐานนะครับมาดูกองหลังคนสุดท้ายของเรานะครับได้แก่แคล็กดอสันนะครับจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับเล่นได้โดดเด่นนะครับจนพาวูฟนะครับเก็บคลีนชีทแล้วก็คว้าชัยชนะนัดแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จนได้ครับต่อมานะครับเรามาดูในแผงกลางนะครับสี่คนด้วยกันนะครับเริ่มจากบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับจากสโมสรแมนยูครึ่งแรกนะครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆนะครับสุดท้ายก็จบด้วยการมีส่วนร่วมในการทำประตูนะครับผ่านบอลสั้นผ่านบอลยาวอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับคนต่อมาครับได้แก่โชลิงตันนะครับจากสโมสรนิวคาสเซิลนะครับผมกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งนะครับแข็งแกร่งแล้วก็จบสกอร์ได้ดีนั่นเองนะครับอีกคนนึงครับได้แก่ไรอันกาเฟนแบกจากสโมสรลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับในตอนนี้เขาแย่งบอลได้ดีจนทำให้ลิเวอร์พูลนะครับได้เปรียบในหลาย ๆ จังหวะนั่นเองนะครับกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับได้แก่โยฮันวิซ่านะครับจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับตั้งแต่หายเจ็บกลับมานะครับเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวนะครับและก็เกมที่เจอบอร์นมัธนะครับก็เหมาสองประตูด้วยกันนะครับจนพาเบรนท์ฟอร์ดนะครับพลิกล็อกเอาชนะมาจนได้ครับมาดูที่สามประสานแดนหน้าของเรากันบ้างนะครับคนแรกเริ่มที่โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับจากสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับยังเป็นคนที่ลิเวอร์พูลนั้นพึ่งพาได้นะครับเรื่องทำประตูได้เสมอ มีอันตรายมากๆนะครับยามที่เล่นเกมโต้กลับนั่นเองนะครับหนึ่งคนนะครับได้แก่ชาวเปโดนะครับจากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับลงสำรองมาแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายพาไบรตันแซงเข้าวินเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าไปจนได้ครับและกองหน้าคนสุดท้ายของเรานะครับได้แก่มัตติอุสคุนย่านี่นะครับจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับเขาค่อยๆกลับมาคืนฟอร์มนะครับแล้วก็ล่าสกอร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูพาวูฟเก็บแต้มคว้าชัยไปได้เองนะครับและนี่นะครับคือหน้าตาของทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทีมนี้นะครับ ไปทำภารกิจกันสามภารกิจด้วยกันนะครับและถ้าผมทำภารกิจไม่สำเร็จในเกมนั้นๆนะครับผมจะต้องเลี้ยงน้ำนักเรียนที่น่ารักของผมตามจำนวนลูกได้เสียที่ผมเสียไป นั่นเองครับเราจะมาเริ่มกันที่ภารกิจแรกเลยนะครับ สำหรับนัดแรกไปลุยเลยครับ มาดูภารกิจของผมนะครับว่าจะได้อะไร มา อืมมาครับ ภารกิจแรกของผมนะครับกับนัดแรกก็คือทำประตูนอกกรอบสิบแปดหลาเท่านั้นนะครับและก็ชนะให้ได้โอเคมาลุยนัดแรกกันเลยนะครับ
Round one. Fight.
อันนี้ก็คู่แข่งของเรานะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ ของเรา โอ วี อาร์ แปดสิบหก นั่นเองนะครับ มาในแผน สามสี่สาม นะครับ มา ลุยกันเลยครับ Let's go โอเคครับ เราแย่งบอลกลับมาให้มาให้ได้ก่อน โอเคครับดอสันครับ ยังได้ดี ไป เจ้าเปโดเจ้าเปโด เจ้าเปโดยิงสิบ เกือบไป เปิดเข้าใน นี่เดี๋ยวดิกลับก่อน อือหือคุณย่า เอาแล้วลูกนี้จะหลุดไม่ให้หลุดเกือบแล้วสวยครับ พิกฟอร์ดถือขึ้นไป โอเค คุณย่าได้บอลสวย เอาบอลมาไม่ได้อะไรอ๋อหมดเวลาครึ่งแรกนะครับยังไม่มีประตูนะครับครึ่งแรกของเรานะครับ มาลุยกันต่อครับกับครึ่งหลัง Let's go เอ้า ไปครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่า ยิง
Nope.
อ้าวแล้วลูกนี้ยังไง ในกรอบไหมใบแดงครับคู่แข่งโดนใบแดงนะครับ เสียบลูกนี้อันนี้ถือว่านอกกรอบอยู่นะ นอกกรอบนะครับเดี๋ยวบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเป็นคนปั่นนะครับ อะไรครับอ่า เดี๋ยวดูลูกนี้ครับ ขอเถอะ ปั่นโค้งๆติดกระแพงอ้าวเรียบร้อยครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ ยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ดูภาพช้าลูกนี้ครับน่าจะ ผ่านกองหลังครับกองหลังเขากระโดดแล้วผ่านกำแพงนะครับพิกฟอร์ด สวย ทางนู้นเกือบส่งให้เขา มาครับ ไปครับ คุณย่าให้เปรโดเจ้าเปรโด
Nope.
เจ้าเปรโด หมดแรงกันหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ทำการยิงนอกกรอบสิบแปดหลาจนได้นะครับภารกิจแรกถือว่าสำเร็จนะครับ
Round two. Fight!
คุณย่าไม่มีจังหวะครับ ไม่มีจังหวะนะ สวย เปิดเลยเอาเปิดได้สวย เอายังไง <coughs> ยังไงอืมเกือบครับเกือบ อ่าเดี๋ยวโจแดนพิกฟอร์ดนะ เปิดมา สวย มัสเทอุสคุณย่าไปเองอือคุณย่า คุณย่าคุณยายก็มาเหอะมาเอาโอเค ไปทางนู้นโอเคครับหมดครึ่งแรกนะครับยังศูนย์ศูนย์อยู่ทำภารกิจก็ยังไม่ได้เลยนะครับ โอเค เปิดไป เรายังช้าอยู่ครับ เอาแล้วลูกนี้หลุด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดนนะครับ ดูครับผ่านบอลมาลูกนี้ครับปึ๊บพลิกทีเดียวครับซีดานแล้วส่งให้วินิซิอุสจูเนียร์ครับ ยิงเข้าไปครับ ยิง ยากมากมันไกลมากเลยครับ สามส่วนสี่นะมา มาโจลินตัน โอ้โห ลูกนี้ได้บอลด้วยเอา โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับโดนเลยครับ
โรดี้ครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ อ่าดูตรงนี้ครับส่งสวยมากนะครับนี่ฮะ ผ่านกองหลังแล้วตามน้ำด้วยโรดี้ครับ เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
ทันไหมเนี่ยนะ หมดเวลาครับ แพ้ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ต้องเลี้ยงน้ำนักเรียนที่น่ารักของผมนะครับสองคนแล้วนะครับ
Round three. Fight!
มาครับ โอเค ภารกิจของเราก็คือเราต้องทำให้ perfect goal นะครับแต่งบอลก็ยาวเกิน เอาไม่ล้ำโอ้โหเรียบร้อยครับ โดนนะครับ ดูครับลูกนี้ เปิดมา แล้วยืนครับเบ็ดเวท ยืนห้อยอยู่ตรงนั้นครับเลยทำให้ไม่ล้ำหน้านะครับ มาดูกันต่อครับ สวยวิซ่า ไปครับโมฮาเหม็ดซาร่า วิ่งเดี่ยววิ่งลุยเดี่ยวไป ลุยเดี่ยวไป โมฮาเหม็ดซาร่าครับสวย ลูกนี้ยังไง ยังไงยิงเท้าซ้ายก่อน อันดับแรก เท้าซ้ายก่อนอันดับแรกครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมทำได้แล้วลูกนี้ครับ นะเร็วจัดนะกองหลังเขาวิ่งไม่ทันนะครับลูกนี้แล้วยิงเข้าไป เกือบไม่เข้านะครับ สวยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาแล้วให้เขาเฉย อย่า เคลียร์ นี่ ขอนิดเดียว ขอเท้าขวาเขาไม่ได้ จะยิงเท้าขวาแล้วเมื่อกี้เท้าซ้ายได้แล้วครับ เอาครึ่งแรกครับหนึ่งหนึ่งครับอีกสองลูกได้หรือเปล่า จานเอิร์ธเอาหน่อยสิ จานเอิร์ธเอาหน่อยสิครับท่านผู้ชมสวยคุณย่าพลิกดีคุณย่าพลิกดี ไปครับวิ่งครับวิซ่า วิซ่าส่งโอ้โห ส่งอย่างนั้นเหรอวิซ่ากะจะให้หม่งนะเมื่อกี้ ยังไงครับดูเขายิงครับลูกนี้ โอเค แล้วเกือบ เข้าดิ โอเคครับ เคลียร์ ไป ซาร่าขออีกลูก หมดเวลาครับ หนึ่งหนึ่งครับและภารกิจก็ไม่สำเร็จด้วยนะครับ ได้แค่ข้างเดียวนะครับ ภารกิจไม่สำเร็จอย่างนี้นะครับก็เท่ากับว่า ผมต้องเสียเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับจารย์เอิร์ธ อืดอาดสวัสดีครับ